ได้เวลาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ เด็กๆ เพื่อนของเราเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยเขาไปเจอสัตว์แปลกๆ ที่ชื่อว่าตุ๊กกายกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตุ๊กกายเนี่ยหน้าตาเป็นไง แล้วเราก็มาบันทึกกันนะครับ เริ่มเลยนะครับ เริ่มจากเราก็ลากแนวเส้นก่อน เมื่อเราได้แนวเส้นแล้วนะครับ เราก็ดูครับทรงหัวเขาเป็นยังไงครับเขาเป็นวงรีๆนะครับ เราเอาวงรีๆตามที่เราเห็นนะครับ ตัวเขาเป็นวงรียาวๆลงมานะครับ เสร็จแล้วที่หางเขาจะยาวครับ ยาวที่สุดในตัวเลยนะครับ ขาหน้าเขาจะสั้นๆนิดนึงนะครับ เป็นทรงเหลี่ยมๆ มี5นิ้วเหมือนกันทั้งสองข้าง ขาหลังจะออกยาวๆนะครับ ยาวกว่าขาหน้ามากเลย น่าจะประมาณสักเกือบ2เท่าเนี่ย แล้วก็มีนิ้วที่ยาวๆนะครับ5นิ้วเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ที่หัวเขานะครับมีตากลมโตอยู่ข้างๆนะครับ แล้วดูหางครับ หางเขาจะเป็นสอบลงมาด้านตรงปลายก็จะแหลมๆเล็กๆนะครับ ยาวสักประมาณนี้ เมื่อเราได้รายละเอียดแล้วเดี๋ยวขอตัดเส้นนิดนึง ตัวเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มเทาๆนะครับ แต่ลายเขาเป็นสีเหลืองสวยเลยนะครับ ลายนี่พิสดารมากเลยนะครับ เด็กๆลองสังเกตดูอาจจะยากหน่อยนะครับสำหรับเด็กแต่ค่อยๆทำครับใจเย็นๆและที่ลายเขานะครับ ก็มีจุดน้ำตาลน้ำตาลนะครับ อยู่ตรงกลาง รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นที่มาของชื่อเขานะครับ ดูคล้ายๆเข็มขัด และที่หางอีกประมาณสัก5เส้นนะครับ โดยที่มีลายน้ำตาลอยู่ที่โคนหาง และที่เหลือก็จะเป็นลายเรียบๆนะครับ ไล่ลงไปก็จะเป็นสีอ่อนๆ ที่ขาก็จะมีลายนะครับ เราเขียนขึ้นมาด้วยดินสอนะครับ เบาๆ เมื่อเราได้แล้วก็เริ่มระบายสีเหลืองกันนะครับ ระบายไปบนลายของเขานะครับ เราลงสีอ่อนก่อน สีเข้มสุดท้ายนะครับ เพราะว่าสีเข้มเนี่ยจะทับสีอ่อนได้ง่ายกว่านะครับ ระบายจุด ระบายขีด ระบายลายของเขานะครับ ให้ทั่ว ดูตรงไหนน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มนะครับ ทำตามที่เราสังเกตเลยนะครับ เมื่อได้ลายแล้วนะครับ เราก็เริ่มใส่สีน้ำตาลอ่อนก่อน ทั่วตัว อย่าลืมเว้นจุดลายสีเหลืองเขานะครับ เพราะว่าเราจะมาเติมทีหลังเนี่ยลำบากนิดนึง แต่แล้วก็เอาสีน้ำตาลเข้มครับ เริ่มลงตามเงาตามลายขอบนะขอบสีเหลืองเขาจะมีสีน้ำตาลเข้มเป็นขอบๆด้วยนะครับ ลงได้ทั่วตัวเลย เสร็จแล้วก็ใช้สีดำลงเงาอีกนิดนึงเอาละครับ เมื่อได้ตัวเขาแล้วดูความเรียบร้อยดีแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถิ่นที่อยู่อาศัยเขา ตัวนี้เขาเกาะอยู่บนผนังถ้ำนะครับ ผนังถ้ำเป็นสีประมาณสีน้ำตาลอ่อนสีเนื้อแล้วก็สีเทานะครับ เราก็ทำตามที่เราเห็นมีข้อมูลนะครับ ใส่สีใส่อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมครับ บันทึก ช่วยจำ ในสิ่งที่เรา ต้องการเก็บไว้เป็นความรู้นะครับ ชื่อเขาคือ ตุ๊กกายถ้ำปล้องทอง ตัวนี้เราบันทึกจาก อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เห็นไหมครับเด็กๆ เวลาเราออกไปสำรวจนะครับ โลกนี้กว้างใหญ่ ขนาดที่เมืองไทยเนี่ยยังมีของใหม่ๆเยอะแยะเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เด็กๆออกไปสำรวจธรรมชาติก็ขอให้บันทึกกันทุกครั้งนะครับ บางทีเราอาจจะเจออะไรใหม่ๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราตามเพื่อนอีก2กลุ่มไปดูนะครับ ว่าเขาพบอะไรกัน แล้วก็อย่าลืมบันทึกกันทุกครั้งนะครับ